สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะคริสเตียโนโรนัลโดพยายามที่จะย้ายออกจากทีม เพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีทีมยักษ์ใหญ่ทีมไหนได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับเขานั่นเอง ล่าสุดเดลิสตาร์ได้ออกมารายงานว่าทีมของเดวิดเบ็คแฮมจากอินเตอร์ไมอามี่พร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อย 30 ล้านปอนด์ต่อปี เพื่อที่จะให้โรนัลโดย้ายไปเล่นที่เมเจอร์ลีก โดยกอนซาโล อิกัวอินซูเปอร์สตาร์ของไมอามี่เตรียมประกาศแขวนสตั๊ดหลังจากจบซีซั่นนี้ โดยได้ตั้งเงื่อนไขว่าเขาจะไม่จ่ายค่าตัวให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คริสเตียโนโรนัลโดชอบไปพักผ่อนอยู่ที่ไมอามี่อยู่บ่อยครั้ง และตอนนี้สัญญาของเขาก็ใกล้จะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ เปโดอาเมดานักข่าวได้รายงานว่าเดวิด เบ็คแฮมได้มีการพูดคุยกับโรนัลโดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงความเป็นไปได้ในการให้คริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปอยู่ที่อเมริกา งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย